อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoTae Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมโยวกังยุทธภพครบสลึงกันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวเนาะ รีวิวนะครับฟาร์มนะครับการฟาร์มของตี้ผมเนาะ ฟาร์ม อ่าหนึ่งวันเนี่ยของผมเนี่ยนะครับผม อ่าผมฟาร์มประมาณ สิบสาม ชั่วโมงเนาะรอบนี้นะครับผม กองที่ผมฟาร์มไม่ใช่กองนี้นะนะครับผมเราจะมารีวิวกันก็จะเป็นกองนี้นะครับเดี๋ยวผมผมพาไปดูก่อนนะครับผม ก็ ช้านิดนึงนะครับผม กองเดิมเลยนะครับผมกองจากรอบที่แล้วที่เรารีวิวไปเนาะวันคูณสามนะครับ ก็จะเป็นกองเดิมที่เราฟาร์มนะครับ ผมเปิดตี้ฟาร์มตั้งแต่เก้าโมงนะครับผมเก้าโมงถึง ประมาณสี่ทุ่มก็จะตกประมาณสิบสามชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า ได้ของเท่าไหร่นะครับผม ขอวิ่งพาไปดูก่อนว่ากองไหนนะครับผม กองเอ่อกองเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับกองเหมือนคลิปที่แล้วเลย ที่เราฟาร์มไปเนาะ <coughs> วันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ตีกองนี้นะครับเพราะว่ามันมันเต็มทุกแนวเลยนะครับผมวันนี้ อ่ะ นั่นก็คือกองนี้นั่นเองนะครับ กองนี้เลยนะครับผม กองนี้เลยที่ผมฟาร์มนะครับผมตั้งแต่เปิดฟาร์มตั้งแต่เก้าโมงนะ เก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อ่าแต่จริงๆตัวนี้รวมมาให้แล้วนะอ่ะนะครับผมตัวนี้แยกมาให้แล้วนะครับผม <coughs> แยกมาให้แล้วนะครับ อ่ะ <coughs> อ่ะนะครับผมตัวนี้คือแยกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็จะได้แค่นี้แหละ อันนี้ผมย่อยแล้วนะครับแล้วก็สุ่มละ ได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วเนาะ เราก็แยกให้เรียบร้อยอาวุธพวกนี้เราจะโยนร้านเลยนะ อืมเราจะไม่ขายนะครับผมตอนนี้ M ผมมีเท่าไหร่ M ผมมีแปดสิบเก้าเนาะตีกลมๆไปแล้วกันนะ แปดสิบเก้า M นะครับผม แปดสิบเก้านะ อ่ะ เดี๋ยวขายเลยนะครับผมขายเลยแล้วกัน อ่านะครับผมแปดสิบเก้า คิดง่ายๆไปเลยนะครับ แปดสิบเก้าลบหนึ่งเจ็ดห้าเนาะ เท่ากับได้ แปดสิบหก เอ็ม จากที่ขาย แปดสิบหก เอ็ม นะครับผม ผลึกสูงสิบชิ้น เท่ากับแปดสิบนะครับผม เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบหก เอ็ม นะครับผมตัวนี้ได้หนึ่งร้อยหกสิบหก เอ็ม นะครับ เดี๋ยวขอจดก่อนสักครู่นะครับผม ตัวนี้ได้ ร้อยหกสิบหก เอ็ม โอเคนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวทวนนะครับผม ตัวทวนตัวนี้จะให้เก็บชุดนะครับ จะให้เก็บชุดอย่างเดียวเลยนะครับผม ก็ตัวแรกจะเป็นเก็บอาวุธเนาะ ลืมบอกไปนะครับผม ตัวแรกจะเป็นเก็บอาวุธนะครับ อ่ะ มาตัวนี้นะครับ เราแยกของไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม แยกของไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับผม ก็ผมทำการแยกของไว้แล้วนะ ของ drop มาวันนี้กับ อ่า drop มาเมื่อวานผมแยกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่า อันนี้ อันนี้คือ drop มาใหม่นะครับผม อ่ะ พวกนี้นะครับผม ที่ drop ได้นะครับผม ที่ drop ได้ ผมจะโยนร้านทั้งหมดเลยละกันนะครับ จะได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็ผลึก ผลึกเราก็ไอ้นี่เรียบร้อยแล้วครับ ผลึกเราก็ อ่า ทำการย่อยชุดปลอมแล้วเรียบร้อยนะครับผม ชุดปลอมที่ได้มาเนาะ เพื่อเป็นการรวดเร็วแล้วกันนะครับผม ต้องขออภัยด้วยเนาะ จะทำให้คลิปมันกระชับมากขึ้นนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผม อันนี้ผลึก ผลึกสูงที่เราได้จากการย่อยชุดนะครับ เพราะว่าชุดได้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ได้ ห้าสิบ อันนะครับผม แล้วก็ชุดเราก็ได้ตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะโยนร้านกันว่าได้เท่าไหร่ อ่า ตีกลมๆตอนนี้มีอยู่ สามสิบเก้า เอ็ม เนาะ ถ้าตีกลมๆตอนนี้มีอยู่ สามสิบเก้า เอ็ม เราต้อง เราต้องจำจำนวน เอ็ม ที่เรามีอยู่ เพราะว่ามัน สามสิบแปด เก้าแสน ตีเป็น สามสิบเก้า เลยแล้วกันนะครับ ตี สามสิบเก้า เลย นะครับ อ่ะ สี่สิบ อ่ะ สี่สิบ แล้วกัน อะไรของผมครับเนี่ย สี่สิบ แล้วกันนะครับผม มา ทีนี้มาโยนร้าน ว่าได้เท่าไหร่ ปึ๊บ ปึ๊บ โยนหมดเลยนะครับผม เราไม่เก็บนะ อ่ะ นะครับผม สี่สิบ ลบ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ตอนนี้เราจะได้ หกสิบสอง เอ็ม จากการขายชุดโยนร้านเลยนะครับผม อ่ะ นะครับ ทีนี้เรามาคิดค่าผลึกนะครับผม ค่าผลึก ค่าผลึกนะครับผม ค่าผลึกก็คือ แปด เอ็ม เนาะ แปดคูณห้าสิบ นะครับผม อ่า ที่เรามี ห้าสิบ เนาะ ห้าสิบ ก็เป็น สี่ร้อย เอ็ม นะครับผม สี่ร้อย เอ็ม นะ สี่ร้อย เอ็ม บวกกับ หกสิบสอง เนาะ อ่า นะครับผม ก็จะเข้ากับ สี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ ตัวนี้ได้ สี่ร้อยหกสิบสอง เอ็ม เลยนะครับผม โอ้ ได้เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวขอจดสักครู่นะครับผม สี่หกสอง เราก็ตัดมาอีกตัวหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว โนโฮ นะครับผม โนโฮ ของผมนะครับ ก็เก็บหินหยกเย็นนะครับ เก็บหินหยกเย็นนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มวันนี้ แต่ผมแยกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมแยกออกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยววาร์ปไปที่ฮอนบันเลยละกันนะครับ ไปดูกันว่าได้เท่าไหร่ เราจะนับเฉพาะหินที่มีราคาเท่านั้นนะ ก็จะขอตีราคาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่เนาะ ขอตีราคาคร่าวๆแล้วกัน โอเคนะครับผม ก็ผมแยกไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้เพิ่ง drop มาใหม่เนาะ อันที่ drop มาใหม่ผมแยกไว้ละ ผมแยกออกเป็นอีกหน้าหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้วันนี้ที่เราได้ อ่า ไม่ใช่วันนี้ดิ วันที่เราฟาร์มเมื่อวานเนาะที่ได้นะครับผม สิบสามชั่วโมงนะครับ ที่ได้ก็คือ การกันวิหนึ่งร้อยสองก้อน กันสิบ สิบก้อนนะครับผม กันเก้า เก้าก้อนนะครับผม หลบหลีกสิบห้า สองก้อน แล้วก็ ป้องกันสิบสอง สองก้อนนะครับผม แล้วก็ป้องกันสิบเอ็ด หกก้อน แล้วก็กันสิบ สามสิบเก้าก้อนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขอตีราคาแบบคร่าวๆนะครับผม ก็ อ่า วิร้อยผมไม่แน่ใจราคาว่าขายเท่าไหร่นะครับผม ผมจะตีเป็นแบบ ราคาคร่าวๆแล้วกันนะครับผม น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ เอ็ม นะครับผม น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ เอ็ม แล้วกันนะครับผม สองอันก็ สี่สิบ เอ็ม เนาะ สี่สิบ เอ็ม นะครับผม กันสิบ กันสิบ ประมาณ แปด เอ็ม นะครับผม กันสิบ ประมาณ แปด เอ็ม แปดคูณสิบ เป็นเท่าไหร่ แปดสิบ นะครับผม อ่า กันเก้า สอง เอ็ม นะครับผม กันเก้า สอง เอ็ม กันเก้า สอง เอ็ม กันเก้า สอง เอ็ม สองคูณเก้านะครับผม เท่ากับ สิบแปด นะครับผม อ่า ตอนนี้ได้ เก้าสิบแปด เอ็ม นะครับผม เก้าสิบแปด เอ็ม ละนะครับผม เอ่อ หลบหลีก สิบห้า อ่า หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับผม หนึ่งร้อย เอ็ม นะ อันนี้นะครับผม ราคาคร่าวๆนะ ราคาคร่าวๆนะ ต้องบอกก่อนนะครับผม ตอนนี้เราได้ สองร้อยเก้าสิบแปด เอ็ม นะครับผม ส่วน ป้องกัน สิบสอง นะครับผม ป้องกัน สิบสอง สี่สิบ เอ็ม นะครับผม เม็ดละ ยี่สิบ นะครับผม ก็เท่ากับ สามสามแปด นะครับผม อันนี้ตีคร่าวๆนะ ต้องย้ำอีกทีว่าตีคร่าวๆนะครับผม เอ่อ กัน สิบเอ็ด มี หก ก้อน กัน สิบเอ็ด กัน สิบเอ็ด นะครับผม กัน สิบ กัน สิบเอ็ด มัน แปด เอ็ม นะครับผม แปด แปด เอ็ม แปดคูณหก นะครับผม แปดคูณหก ก็ สี่สิบแปด นะครับผม สี่สิบแปด สี่สิบแปด บวก สามสามแปด จากรอบก่อนเนาะ สามสามแปด บวก สี่แปด นะครับ เป็นอะไร เป็น อ่า สามร้อยแปดสิบหก ล้านนะครับ ตอนนี้ สามร้อยแปดสิบหก กันสิบ กันสิบ อันนี้ กันสิบ ผมก็ไม่แน่ใจราคานะว่ามันกี่ เอ็ม นะครับผม แต่ผมจะตีคร่าวๆให้มันเม็ดละ สอง เอ็ม แล้วกันนะครับผม กันสิบสูงสุดเนาะ เม็ดละ สอง เอ็ม นะครับผม เม็ดละ สอง เอ็ม สอง คูณ สามเก้า นะครับผม ก็จะเป็น เจ็ดสิบแปด นะครับผม เจ็ดสิบแปด บวกกับ สามแปดหก นะครับผม ก็เท่ากับ สี่หกสี่ นะครับผม สี่ร้อยหกสิบสี่ เอ็ม นะครับ ประมาณนี้ตัวโนโฮเราได้ สี่ร้อยหกสิบสี่ เอ็ม นะครับ ตัวเก็บหินหยกเย็นเรานะครับ ต้องบอกก่อนว่าราคาที่ผมคำนวณเป็นราคาคร่าวๆนะครับผม ราคาคร่าวๆเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจดสักครู่นะครับผม สี่หกสี่ เนาะ เดี๋ยวเราจะมารวมกันอีกทีนึงนะครับผม อ่าจดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวโนโฮกับ กับตี้ก่อนนะครับผม กับตี้ก่อน โอเค เราก็ตัดมาที่อีกตัวครับ ก็คือตัวสุดท้ายนะครับผม เอ่อ ก่อนที่เราจะไปคำนวณกันเนาะ ต้องบอกนิดนึงว่า อันนี้ผมคำนวณคร่าวๆนะ ไม่ ไม่ได้นับเงินตรงนี้ด้วยนะครับ ในการฟาร์มของแต่ละวันเนาะ มันจะยุ่งยากไปหน่อยครับ ผมก็เลยนับเฉพาะของที่ได้แล้วกันนะครับผม มาตัวสุดท้ายละ ตัวที่สี่นะครับผม เป็นดาบนะครับ ดาบตัวนี้เราให้เก็บหินกายทองนะครับผม มา มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ผมก็ทำการแยกไว้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็ได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะตัวดาบ <laughs> ได้น้อยมากๆเลยนะครับผม ผมมาดูผมยังตกใจเลยทำไมได้น้อยจังเลย อ่ะโอเคนะครับผม ก็จะได้เท่านี้เองนะครับผม วิยี่สิบเก้า เจ็ดก้อนนะครับผม วิสามสี่ สี่ก้อน แล้วก็วิสามสิบหนึ่งก้อน ผมตกใจเหมือนกันว่าทำไมได้น้อยจังเลยนะครับผม อาจจะมีอะไรผิดพลาดนะครับผม <laughs> อาจจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ ได้น้อยมากนะครับ ได้น้อยมาก อ่ะนะครับ มา เรามาคำนวณกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ วิยี่สิบเก้านะครับผม สอง เอ็ม เนาะ สอง เอ็ม นะครับผม สองคูณเจ็ดไปนะครับ เท่ากับ สิบสี่ นะครับผม วิสามสี่ เม็ดละ ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมนะ ตอนนี้นะ เม็ดละ ยี่สิบ เอ็ม ก็จะเป็น เอ่อ แปดสิบ เนาะ ไม่ใช่ดิ สี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ เป็น ร้อยหกสิบ เนาะ เป็น ร้อยหกสิบ ใช่ไหมเนี่ย ผมอะไรเนี่ย ตก ตกคณิตอะ ก็ถูกแล้วนะ ผมเป็น แปดสิบ <laughs> อะไรของผมเนี่ย สับสนตัวเองเหมือนกันนะครับ ต้องขอไปด้วยนะ ก็เป็น แปดสิบ นะครับผม <laughs> เป็น แปดสิบ นะครับ ยี่สิบ เพราะว่าเม็ดละ ยี่สิบ เนาะ ยี่สิบคูณสี่ แปดสิบ นะครับ บวกกับ เอ่อ สิบสี่ เอ็ม เนาะ บวกกับ สิบสี่ เอ็ม ปึ๊บ เป็น เก้าสิบสี่ นะครับผม เป็น เก้าสิบสี่ เอ็ม เก้าสิบสี่ เอ็ม แล้วตอนนี้นะครับผม วิสามสิบ วิสามสิบ ประมาณ สิบห้า เอ็ม นะครับผม บวกเพิ่มไป สิบห้า นะครับ ตัวนี้จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า เอ็ม นั่นเองนะครับผม หนึ่งร้อยเก้า เอ็ม นั่นเอง หนึ่งร้อยเก้า เอ็ม นะครับ ผมขอจดก่อนนะครับผม อ่ะโอเค ตัวนี้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า เอ็ม นะครับผม อ่ะ มา ทีนี้เดี๋ยวผมขอเอาตัว เอาตัวดาบกลับตี้แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะตัดจอไป อ่ะ คำนวณกันนะครับผม อ่ะโอเค เราตัดกลับมาหน้าจอตัวนี้แล้วนะครับผม จุดที่เราฟาร์มอยู่นะตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับผม ก็นะครับผม คำนวณแบบคร่าวๆคร่าวๆเนาะ ก็คือตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือตัวเก็บอาวุธนะครับ เก็บอาวุธได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก เอ็ม นะครับ ตัวที่สองเก็บชุดได้ สี่ร้อยหกสิบสอง เอ็ม นะครับ ตัวที่สามเก็บหิน เอ่อ หยกเย็นนะครับผม ได้ สี่หกสี่ เอ็ม นะครับ ตัวที่สี่เก็บหินกายทองได้ หนึ่งศูนย์เก้า เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อยเก้า เอ็ม นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามารวมกันนะครับผม มารวม มารวมเนาะ มารวมทั้งหมดได้เท่าไหร่นะครับผม ก็ หนึ่งหกหก นะครับผม ตัวแรก หนึ่งหกหก หนึ่งหกหก บวก เอ่อ สี่หกสอง เนาะ ตัวที่สองนะครับผม สี่หกสอง บวก ตัวที่สามเราได้ สี่หกสี่ นะครับผม สี่หกสี่ บวกตัวที่สี่นะครับผม หนึ่งศูนย์เก้า นะครับผม อ่ะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง เอ็ม นะครับผม อันนี้คือคำนวณแบบคร่าวๆนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ฟาร์มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับผม ประมาณ สิบสาม ชั่วโมงนะครับผม ประมาณ สิบสาม ชั่วโมงนะ ที่ผมฟาร์มนะครับผม ได้ตามนี้เลยครับ ได้ หนึ่งวัน หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง เอ็ม นะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ฟาร์มกองนี้นะ กอง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เก้า ตัวนะครับผม ที่ผมให้พาไปดูช่วงต้นคลิปนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับผม ถ้าผมพูดหรือให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม กด Subscribe ด้วยยิ่งดีเลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ